สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นและก็ สูตรที่ใช้คำนวณเป็นสูตรดับนะครับผมเป็นสูตรดับก็คือ เราจะทำการคัดสูตรดับออก คัดเลขดับก่อนนะครับโดยใช้สูตรดับนะครับผม โดยใช้สูตรดับนะครับ เมื่อได้สูตรดับนะครับเสร็จแล้วเราจะมาคัด ตัวเด่นนะครับก็คือ สูตรนะครับตัวเลขไหนที่มีสูตรดับเยอะที่สุดนะครับผมตัวเลขไหนที่มีสูตรดับเยอะที่สุด ให้ เป็นเลขดับนะครับตัวเลขไหนที่มีสูตรดับน้อยที่สุดให้เป็นเลขเด่นนะครับผม ให้เป็นเลขเด่นนะครับผมก็สูตรที่ใช้นะครับในส่วนของ เลขดับ10ล่างนะครับผมสูตรที่ใช้มีทั้งหมด133สูตรนะครับผม133สูตรนี้นะครับรวมกับเลขดับสนิทด้วยนะครับเลขดับสนิทหมายถึง เลขที่ ยังไม่เคยหลุดนะครับสูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับ ทำไมถึงยังไม่เคยหลุดนะครับสถิติตั้งต้นที่ใช้นะครับผม ก็คือวันที่16มีนาคม2562นะครับผม จนถึงปัจจุบันนะครับผมจนถึงปัจจุบันก็คือประมาณ45งวดนะครับผม45งวดนี้สูตรที่ใช้นะครับยังไม่เคยหลุด นะครับก็จะเอามาตัดนะครับผม ยังไม่เคยหลุดไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับผมยังไม่เคยหลุดไม่ใช่ว่าจะไม่หลุด นะครับผมก็สูตรที่ใช้นะครับ133สูตรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสูตรนะครับคร่าวๆ นะครับสูตรในส่วนของเลข10ล่างนะครับผมอันนี้ นะครับดับ10ล่างนะครับผมเนี่ย อันนี้มัน131แล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรที่133นะครับอันนี้นะครับผม ใช้สูตรทั้งหมด133นะครับผม133สูตร นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะใช้ตัวเลขนะครับ0ถึง9นะครับผมโดยใช้เลขดับมานะครับคำนวณนะครับผม0ถึง9นะครับผม0ถึง9นะครับโดยใช้เลขดับมาคำนวณนะ เลขดับมาคำนวณก็คือ133สูตรนะครับ0มี12เลขดับนะครับผม0มี12เลขดับนะครับผม นะครับก็เยอะเหมือนกันนะ1มี9เลขดับนะครับ2มี26เลขดับนะครับ3มี11เลขดับนะครับผม4มี14เลขดับ5มี8เลขดับ6มี13เลขดับ7มี11เลขดับ8มี16เลขดับ9มี12เลขดับนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผม133สูตรนะครับผมถ้า บวกผิดก็ตกหล่นก็ ถือว่าไม่น่าจะมากนะครับ ไม่น่าจะมากหมายถึงว่าถ้าผมบวกผิดนะ บวกผิดหมายถึงว่าใช้สูตร ผิดนะครับผม ก็ ไม่น่าจะผิดนะครับผมก็มาดูนะครับผม หาสูตรที่เยอะที่สุดให้เป็นเลขดับนะครับ เนี่ย2มี26สูตรเลขดับนะครับแสดงว่า2ไม่มาแน่นอนนะครับผม เอาง่ายๆก่อนนะครับผมจะหาเลขตัวที่น้อยที่สุดนะครับใช้สูตรน้อยที่สุดนะครับมาดูในจำนวนของ10ตัวเลขนะครับใช้สูตรน้อยที่สุดก็จะเป็นเลข5นะครับผมเป็นเลข5นะครับเพราะว่าใช้แค่8สูตรเลขดับนะครับผมให้เป็นเลขเด่นนะผมให้5เป็นเลขเด่น นะครับรองลงมาก็จะเป็นเลข1นะครับก็มี9เลขดับนะครับ9เลขดับ9สูตรเลขดับนะครับ ส่วนสูตรที่เยอะที่สุดนะครับก็คือดับไม่น่าจะมานะครับ ในไม่น่าจะมานะครับ26นะครับก็คือเลข2นะครับ11ก็คือเลข3 12ก็คือเลข0นะครับผม13ก็คือเลข6 14คือเลข4 11คือเลข7 16คือเลข8 12คือเลข9นะครับผมอันนี้นะครับเราได้เลขเด่นก็คือ1และ5นะครับ5นะครับตัวที่เด่นที่สุดเพราะว่ามีแค่8 1ก็คือมี9นะครับ อันนี้เราได้เลขเด่นเบื้องต้นแล้วนะครับผมเลขเด่นเบื้องต้นแล้วนะเบื้องต้นทีนี้เราจะใช้เลขดับนะครับ ใน333สูตรนี่แหละมันจะมีเลขดับอยู่นะครับผมเลขดับหมายถึงว่าสูตรที่ ยังไม่เคยหลุดนะครับก็คือดับสนิท45งวดนะครับผม ก็มาใช้ตัดนะครับผม นะครับมาใช้ตัดตัวเลขทิ้งเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ดับไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะแต่ตามสถิติแล้ว นะครับโอกาสหลุดน้อยนะครับผม เลยจะมาใช้สูตรนี้มาตัดนะครับผมก็ สูตรนะครับสูตรที่เราเจาะนะครับผม อยู่หลัก10ล่างก็คืออยู่หลัก10ล่างนะครับผม นะครับสมมุติเนี่ยเราเจาะ10ล่างนะครับ สมมุติเราได้เลข1หรือว่าเลข5อยู่หลัก10ก็คืออยู่หลัก10นะครับผม นะครับไม่สูตรของผมนะครับผมสูตรเลขดับหวยเด็ดนะครับ ไม่ต้องซื้อกลับนะครับผมไม่ต้องซื้อกลับนะครับผม นะ ยกตัวอย่างนะครับผมก็97นะครับ97งวดที่ออก97นะครับผมหรือว่างวดที่ออก15นะครับผมเราให้5หลักหน่วยอะไรเงี้ยมันก็คือ เข้าหลักหน่วย คือเด่นให้5ตัวเดียวนะครับหรือว่าให้9ตัวเดียวนะครับเข้าหลัก10ก็คือที่มัน97นะครับก็ดูคลิปย้อนหลังก็ได้สูตรเรานะครับเจาะ หลักไหนอยู่หลักนั้นนะครับผมถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับแต่ถ้า มันเจาะ หมายถึงว่าเจาะหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างถ้าอยู่เลขหลัก10ล่างก็หลัก10ล่างนะครับไม่ต้องไปซื้อกลับนะครับผมถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกแต่ถ้าถูกก็คือจะเป๊ะเลยนะครับผมจะเป๊ะเลยอย่างเช่น97นะครับผม15อะไรอย่างเงี้ย5เราให้เลขหน่วยล่างอะไรอย่างเงี้ย9เราให้10ล่างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับผมหรือว่า งวดไหนบ้างอะเดี๋ยวนะสักครู่นะครับผม เนี่ย ดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับผม นะครับเนี่ย9อะไรเงี้ย นะครับ งวดล่าสุดเราให้ เลข3ล่างกับเลข8ล่างนะครับเราให้2ตัวนะครับ ก็เข้าที่เลข3งวดที่ได้ เราให้เลข9นะครับผมเลข9ก็คือหลัก10มันก็เข้าเลขที่เลข9นะครับผมเข้าที่เลข9เราให้เลข5หน่วยล่างก็เข้าที่เลข5นะครับสูตรของเรานะครับถ้าเจาะนะครับมันไม่ใช่ว่าสุ่มเอามาชนกันนะครับไม่ใช่สูตรที่5สูตรชนกัน1สูตร2สูตรชนกันนะครับอันนั้นคือต้องซื้อกลับนะครับผมแต่สูตรเลขดับหวยเด็ดเราเจาะเป็นหลักเลยนะครับหลักหน่วยคือหลักหน่วยหลัก10คือหลัก10นะครับผม อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับผมหลักหน่วยคือหลักหน่วยหลัก10คือหลัก10นะครับผมถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับผมแต่ถ้ามันเข้าก็คือ มันลดต้นทุนได้เยอะนะครับผม ก็ พิจารณานะครับผมเอาไปพิจารณาด้วยนะครับผมแต่ถ้ากันก็ไม่ว่าอะไรแต่สูตรของผมไม่ต้องไปกันนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องไปกันหมายถึงว่าซื้อกลับ ไปกลับมาไม่ต้องไปซื้ออย่างนั้นนะครับสูตรที่ผม นำเสนอ นะครับอย่างเช่นงวดที่ออก603เห็นไหม603ผมให้6นะครับหลัก10เอ้ยหลักร้อยนะครับ แต่มันผิดหลัก10หลัก10บนก็คือผมให้เป็นเลข1และเลข7หลัก10บน นะครับหลักหน่วยผมให้เลข3นะครับผมในงวดของวันจันทร์วันที่16กุมภานะครับผมนะครับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ613กับ673นะครับผมให้ผิดหลัก10ก็คือสูตรมันได้เลข1กับเลข7เด่นนะครับผมแต่ออกมาจริงๆมันไปออกเป็น603นะครับในส่วนของบนนะเนี่ย สูตรของผมก็คือเจาะหลักร้อยก็คือหลักร้อยนะครับหลัก10ก็คือหลัก10หลักหน่วยก็คือหลักหน่วยไม่ต้องไปซื้อกลับนะครับผมไม่ต้องไปซื้อกลับไปกลับมานะครับอันนี้ต้นทุนเยอะนะครับ ผมไม่ได้ว่าช่องอื่นหรือว่าสูตรอื่นนะครับผมสูตรอื่นนี้เวลาเขามาชนกันนะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่า อยู่หลักนี้อยู่หลักนี้นะครับผม แต่ก็ ผมไม่แน่ใจนะครับหลักนี้ อยู่หลักนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สูตรที่ชนกันผม ไม่ทราบนะครับก็ขออภัยด้วยนะถ้าผมพูดผิดนะผมขออภัยด้วยอันนี้ผมมาเข้าเรื่องแล้วกันนะผมขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะครับผมก็ที่นอกเรื่องนะครับผม ทีนี้เราได้เด่น5กับ1แล้วนะ เข้าประเด็นก่อนนะผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็เข้าเรื่องแล้วกันนะครับผม เราได้เลขเด่นเบื้องต้นก็คือ5และ1นะครับผม5และ1ทีนี้เราจะเอาเลขดับนะครับผมมาตัด ใน133สูตรเนี่ย มันมีเลขดับนะครับผมมันมีเลขดับ เบื้องต้นได้5กับ1นะทีนี้มันมีเลขดับนะครับผม เลขดับหมายถึงว่าเลขที่ยังสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมเลขดับทั้งหมดมีทั้งหมดกี่สูตรนะครับที่ผมกาดอกจันไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเลขที่ ยังไม่เคยหลุดนะครับมีอยู่9สูตรนะครับผม45งวดยังไม่หลุดนะครับมีอยู่9สูตรนะครับส่วนที่เคยหลุดนะครับที่ผมติ๊กไว้เนี่ย แต่ก่อนเคย เป็นดับสนิทแต่หลุด1ครั้งนะครับผมจาก45งวด ก็ถูกไป44ก็คือดับอยู่44งวดก็หลุด1ครั้งนะครับจากทั้งหมด45งวดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับผม นะครับ มีหลุดทุกสูตรนะครับผมแต่ ตามสถิติแล้วเรา เอามาคุมอยู่นะเอามาคุมอยู่นะครับผม อยู่นะ มีบางสูตรนะครับนานๆหลุดนะครับผมก็มาดูนะครับเลข0ดับสนิทนะครับเลข0ดับสนิทเลข1ดับสนิทเลข2ดับสนิทนะครับผม เลข4ดับสนิทเลข5ดับสนิทเลข6มี2เลขดับสนิท2สูตรดับสนิทกำกับไว้นะครับเลข7มี2สูตรดับสนิทนะครับกำกับไว้นะครับผมเบื้องต้นนะครับผม เด่นเหลืออะไรนะครับผม ถ้าเราไม่มองนะครับเด่นก็จะเป็น3 8 9นะครับผม นะครับ3 8 9นะครับผม3 8 9นะครับที่เด่นนะครับผม3 8 9แต่ถ้าให้มองนะครับผม มีเลข9นะครับผมมี สูตรดับสนิทที่เคยหลุด1ครั้งนะครับ3สูตรกำกับนะครับผมเจาะแบบ ให้ได้ตัวเดียวก็ได้นะครับผมก็คือเลข3นะครับผม8มี16สูตรนะครับถือว่าดับนะครับผม16สูตรนี่คือเยอะนะครับ16สูตรนี้เยอะมากนะครับ รองลงมาจากเลข2มี26สูตรนะครับผม8ผมตัดทิ้งเลยนะครับ8นะ8ผมตัดทิ้งนะครับ ถ้าเอามาวิเคราะห์แบบนี้ก็ได้นะครับหลักแสนนะครับผม8เป็นหลักแสนด้วยนะครับเป็นหลักแสนนะครับ หลักแสนสถิติตั้งต้นนะครับ ถ้าผมใช้สถิติตั้งต้นจนถึงปัจจุบันนี้ มัน45งวดนะครับหลุด ถ้าใช้สูตรหลักแสนตัวเดียวนะครับผม ซึ่งงวดนี้เป็นเลข8นะครับ หลุด5ครั้งจาก45งวดนะครับก็เปอร์เซ็นต์ก็ คิดว่าน่าจะโอเคนะผมเลยตัดออกไปเลยนะ8นะ ผมตัด8ออกมาเลยนะ เนี่ย สูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับสูตรที่เขาบอกว่าใช้หลักแสนดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักแต่ ยังไงเอ่ย ถ้าบอกว่าดับล่างทุกหลักจากสถิติ16มีนาปี62มันหลุดจนถึงปัจจุบันนี้5ครั้งนะครับผมเชื่อในสูตรของเลขนี้อยู่นะสูตรนี้หลักแสนนะครับผมตัดเลข8ออกมาก็เหลือแค่เลข9นะครับ12สูตรก็ถือว่าใกล้เคียงกับเลข3นะครับมี11สูตรแต่ผมมองตัวที่3สูตรที่หลุด1ครั้งนี้ นะครับ3สูตรนี้ที่ผมติ๊ก3ขีดเนี่ย เคยดับสนิทนะครับผมสูตร3สูตรเนี่ยเคยดับสนิทนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การหลุด มัน45งวดหลุดแค่1ครั้งนะครับมี3สูตรกำกับ ครับผม ให้เด่นไปที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ภาวนาอย่าให้1หลุดนะครับเพราะว่า1นี้ ใช้9สูตร5นี้ใช้8สูตรนะครับอย่างที่บอกนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเนี่ยเบื้องต้น5กับ1นะครับ เบื้องต้น5กับ1แต่ถ้าใช้สูตรดับมากำกับนะครับ กำกับนะโดยตัด8กับ9ออกนะครับ ก็เหลือเลขเด่นหลัก10ล่าง3ตัวเดียวนะครับผม3ตัวเดียวนะครับผม3ตัวเดียวแล้วผมจะ สักครู่นะครับผม3ตัวเดียว3ตัวเดียวนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับเลขสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้นะครับ เขาเรียกว่าสูตรอะไรอะ สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผม สูตรนี้นะครับผม12งวดไม่เคยหลุด นะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบกับสูตรนี้อีกนะครับผม เนี่ย12งวดนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับผม นะครับส่วนมากก็จะเป็น3ตัวบน นะครับผม ก็จะได้เนี่ย8 9 0 3 4 5ซึ่งมีเลข เดี๋ยวผมจะให้ดูงวดที่แล้วนะครับ0 3 3 9นะครับ3 8 7 3เนี่ย มี97นะครับเนี่ย395เนี่ย สูตรนี้นะครับถ้าบอกว่าเด่น3มี3นะครับผมมี3นะครับผม ให้3หลัก10ตัวเดียวนะครับ ให้หลัก10ตัวเดียวนะครับ10ล่างตัวเดียวคือเป็นเลข3นะครับผมคือเมื่อเจาะแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อกลับนะครับผม แล้วมาดูสูตรนี้นะครับสูตรนี้ถ้าเป็นเลขเบิ้ลสูตรนี้จะไม่เข้านะครับผม นะ ถ้าหวยมันออกเลขเบิ้ลสูตรนี้จะไม่เข้านะครับผมสูตรนี้จะไม่เข้านะ แต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วมันมีเลข3นะแสดงว่าโอกาส มี3นะครับผม3ยังอยู่ล่างนะครับผม3ยังอยู่ล่างนะครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม นะครับผมสูตรทั้งหมดนะครับผม เราทำตามสถิตินะครับผม ในการคำนวณโดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะครับสถิติหลักทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณตัวเลขนะครับ เมื่อคัดออกมาแล้วได้เลข3เป็นเลขเด่นหลัก10ล่างนะครับผม เลข3เลขเด่นหลัก10ล่างนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สูตร นะครับ อันนี้ผมใช้สถิตินะครับผมมีสถิติอยู่นะ ไม่ใช่ว่า เอาเลขดับเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขดับสนิทลอยๆเอามาทำนะครับผม เลขดับสนิทลอยๆเอามาทำเนี่ยนะครับ ตัวที่ผมมาร์กเป็นสีเขียวนะครับเป็นเลขดับสนิทนะครับผม ที่ผมมาร์กเป็นสีเขียวนะครับเนี่ย เลขดับสนิท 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 เลขดับสนิทเลขดับสนิท นะครับเนี่ย ตัวที่ยังไม่เคยหลุดนะครับผมมาร์กสีเขียวไว้นะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเราไม่สามารถ รู้ได้ว่าจะออกตัวเลขไหนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะครับทางสถิตินะครับผม นะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม